สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้จะมาสอนเล่นมอทอสพลังแฝง Explosive Shield นะครับที่เป็นสายดั้งเดิมเลย ซึ่งจะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่มีการสอนเล่นมอทอสพลังแฝงรากไม้ไป ก็ถ้าหากใครยังไม่ได้ดูก็ดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบกันนะครับว่าพลังแฝงไหนดีกว่ากันและเซตไอเทมแบบไหนที่ผมแนะนำในการเล่นพลังแฝงนี้นะครับบอกเลยว่าคลิปนี้เถื่อนมากๆสนุกมากๆพร้อมกับจัดเนื้อหามาให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ก็ขอเข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24 by M นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป 145 บาทนะครับได้มาถึง 186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับก็เข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของ มอทอส Explosive Shield นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของพลังแฝง Explosive Shield ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเซตพลังแฝงของมอทอสนะครับซึ่งจะทำให้มอทอสเนี่ยอึดขึ้นนะครับเพราะว่ามี Explosive Shield นะจะทำให้มอทอสเนี่ยไม่ค่อยที่จะแพ้ต้นเกมหรือโดนกดต้นเกมนะครับเพราะ Explosive Shield เนี่ยมันเอามารับมือกับ damage กายภาพได้ดีนะครับแล้วก็ passive ของมันเนี่ยที่มีการ regen เลือด 2% จะรับ damage ของทางเวทได้ค่อนข้างดีนะครับมันจะแยกกันเพราะงั้นการที่มอทอสขึ้น Explosive Shield เนี่ยมันถือว่าเป็นอะไรที่มันลงตัวมากนะครับแล้วก็การที่มียืนป้อมก็สามารถใช้ได้ดีครับในเกมที่เสียเปรียบ แล้วก็รวมถึงการขึ้น Bone Cutter เนี่ยมันก็จะเหมาะกับมอทอสที่ไม่มี skill ออกนะครับก็คือถ้ามัน1ไปแล้ว2ไปแล้ว ulti ไปแล้วมันก็จะไม่เหลือ skill ที่ใช้ออกแล้วไงมันข้ามกำแพงไม่ได้เพราะงั้นใน Bone Cutter จะขาดไม่ได้นะครับสำหรับมอทอสและที่สำคัญนะครับ Bone Cutter เนี่ยถ้าหากเรามีติดเอาไว้นะมันทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้รองเท้าเหล็กได้ด้วยนะครับในเกมที่แบบเจอตัวกายภาพเยอะตีธรรมดาเยอะๆนะครับก็เหมือนกับว่าเป็นการเตรียมตัวเอาไว้เพื่อที่ใช้รับมือกับฮีโร่ต่างๆได้ดีขึ้นนะครับต่อมาก็จะมาดูในเรื่องของ rune นะครับ rune ของมอทอส Explosive นะครับจะต่างจากมอทอสพลังแฝงรากไม้นะเราใช้เป็น Golden Body นะครับ10 เม็ดเลย แล้วตามด้วย Spirit นะครับอีก10 เม็ดนะครับแล้วก็ตามด้วย p o w e นะครับอีก10 เม็ดนะครับทำไมถึงใช้ Spirit เพราะว่ามอทอส Explosive Shield เนี่ยมันจะมีการเข้าไปนัวอยู่ตรงหน้าเขาค่อนข้างนานนะครับแล้ว skill หนึ่งของมอทอสเนี่ยยิ่งมีการโจมตีธรรมดามันยิ่งแรงนะครับมันจะทำ damage ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับมันจะไม่เหมือนกับพลังแฝงรากไม้ที่จะเล่นแบบฉับฉวย เพราะงั้นเนี่ยการขึ้นสปิริตขึ้นมานะครับจะทำให้ความเร็วโจมตีของมอทอสเนี่ยสูงถึง 20% เลยนะครับซึ่งทำให้มอทอสเนี่ยทำ damage ต่อเนื่องได้ดีขึ้นนะครับมาต่อที่ไอเทมนะครับไอเทมเนี่ยก็เราใช้เป็นหินซับขึ้นมานะครับแล้วก็ตามด้วยรองเท้านะครับติดรองเท้าอันเล็กมาก่อนนะครับแล้วก็ไปขึ้นซับให้เต็มนะครับยิ่งมอทอสเลือดเยอะ skill 2ยิ่งสร้างโล่ได้เยอะนะครับแล้วก็มาปิดที่รองเท้ากัน CC นะครับแต่ว่าถ้าหากบางเกมเจอตัวตีธรรมดา เยอะๆ ก็ใช้เป็น Snake Boot ก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเราติดพวก Bone Cutter ติดพลังแฝงยืนเป้ามาแล้วนะครับ ก็รองเท้าเลือกตามเกม แต่ว่าหลักๆ ก็จะใช้เป็นรองเท้ากับสถานะมากกว่านะครับ จากนั้นไอเทมชิ้นต่อมานะครับ ก็จะขึ้นเป็นก่อไฟนะครับ แต่ว่าถ้าหากเกมไหน เราไม่สามารถที่จะ ไปถูไถเขาได้นะครับ อย่างเช่น ทีมเขาเนี่ยมีแต่ตัวพิวๆนั้นเลยนะครับ หรือบางทีเจอเอลสูอย่างเงี้ย เราจะขึ้นเป็นไกอาขึ้นมาก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันไกอาเนี่ยจะช่วยในการ regen เลือดนะครับ จะทำให้มอทอสเนี่ยสามารถรักษา balance เลือดได้นะครับ ถ้าหากมอทอสไม่ต้องกลับบ้าน ทีมก็เล่นง่ายครับ เพราะว่ามีคนเฝ้าป้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ ไกอากับก่อไฟใช้คู่กันนะครับสองอย่างนี้นะ แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะได้ถูกับเขาไหมนะ ถ้าหากเราได้ถูนะครับ ได้เข้าไปนัว fight กับเขาบ่อยๆก็ขึ้นก่อไฟก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าหากไม่ก็ขึ้นเป็นไกอาก่อนนะครับ มาดูไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ในแผ่นนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบนะ Spear of Longinus นี่นะครับ เราจะเล่นเป็นเซตนี้นะ Frost Cape อีกอันหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็จะเล่นเป็น Shield of Frost ก็ได้นะครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่ชอบ Frost Cape มากกว่าทำไมผมถึงเล่นเซตนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย cooldown มันน้อยครับ10 15 10 รวมไป35บอก rune cooldown ถึง 40 แล้วจะทำให้มอทอสเนี่ยใช้ skill 2ได้บ่อยครับ พอใช้ skill 2ได้บ่อย มันก็จะสร้างโล่ได้บ่อย นั่นก็คือมอทอสมันก็จะอึดขึ้นในตัวของมันเอง แล้วก็ damage จาก Spear of Longinus เนี่ย มันก็จะเสริมความแรงของ skill 2นะครับ แล้วก็รวมถึง skill ติดตัว Armor Breaker นะครับ ซึ่งจะทำให้คนที่โดนมอทอสปั่นเนี่ยเกราะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือถ้าหากมอทอสเข้าไปนัวหน้าเขาได้เนี่ย ทีมเราก็จะจ่าย damage ได้เยอะขึ้นตามไปด้วย แล้วมอทอสเนี่ยเป็นตัวที่ต้องเข้าไปค้ำ fight อ่ะ การที่มอทอสเข้าไปปั่นนะครับ ปั่นได้เรื่อยๆเกราะลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้team fight เขาเนี่ยแตกได้ไวขึ้น เพราะงั้นในแผ่นนี้นะครับ ผมค่อนข้างที่จะ มั่นใจในเซตนี้มากๆเลย อยากให้เราไปเล่นกันดูนะครับ รับรองเลยว่ามอทอสนี่ damage แรงครับ อึดด้วยเพราะว่าใช้ skill 2ได้บ่อย แล้วก็ทำให้ทีมเล่นง่ายด้วยนะครับ แล้วก็มาดูอีกเซตหนึ่งนะครับ อีกเซตหนึ่งเนี่ยผมก็จะใช้เป็น Frost Cape นะครับ แล้วก็Shield Frost นะ ในเซตนี้เนี่ยเหมาะกับ mage ที่มี damage นะ ไม่ใช่ mage CC นะครับ ถ้าเอา mage CC มาเล่นเซตนี้ไม่ได้นะ damage จะขาดนะครับมันเป็นเซตที่ใช้ทำค้ำ fight จริง ๆ เลยนะครับ ถามว่าดีไหมผมมองว่า cooldown มันน้อยไปนิดนึง มันอึดอย่างเดียวครับ แต่ว่าทีมเขาไม่กลัวก็คือเป็นตัวแท้งไปเลย แล้วทีเนี้ยถ้าหากมอทอสมันทำ damage ไม่ได้เนี่ย ยิ่ง late game มันยิ่งเล่นไม่เก่งครับ มันจะยิ่งแบบว่า เป็นตัวตัวหนึ่งอะที่มันมีแค่ความอึดอย่างเดียวอะแล้วมันทำอะไรไม่ได้อะเพราะนี่ damage ไม่มี CC ที่พอพลิกเกมได้ คือ CC slow อย่างเดียวเนี่ย มันไม่เพียงพอนะครับ ถ้าหากจะเล่นเซตนี้เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ก็มันเป็นเซตที่เล่นง่ายครับ แล้วก็ถือว่าเก่งในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็พึ่งทีมค่อนข้างมาก แล้วก็พลิกเกมลำบากนะครับ หรือไม่งั้นเราจะเล่นเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับ ติดดาบแดงขึ้นมาอันนึงนะครับ เหมือนที่ผมเคยเล่นเอาไว้นะ ซึ่งจะทำให้เราสามารถพลิกเกมได้นะครับ กด ulti เข้าไปทีนึงเนี่ยก็ฆ่าได้ชัวร์ๆเลยตัวหนึ่งตอนที่แบบเลือดเขาสักมันครึ่งหลอดนะครับ กด ulti เข้าไปเนี่ยคือตายเลยนะครับ แต่โดยรวมแล้วแหละแผ่นนี้เนี่ยเอาผมชงให้อ่ะเซตเนี้ยรับรองโหดนะครับ เอาไปเล่นกันดูอ่ะไม่ต้องกลัวเรื่องความบางนะครับ เพราะว่า skill 2ใช้ได้บ่อย มันจะมาชดเชยเรื่องของเกราะที่มันหายไปได้นะครับ ทีนี้ก็จะมีคนถามว่า พี่ครับถ้าหากเราใช้ Aegis ได้ไหมลด cooldown 20 เหมือนกัน แต่ว่า Aegis เนี่ย ถามว่าดีไหมผมมองว่ามันไม่ดีนะครับ มันไม่ได้เลือด เจอ True Damage ขึ้นมามันช่วยอะไรไม่ได้ครับ และอย่างที่เคยบอกไว้ครับ ถ้ามอทอสไม่มี damage มันก็ไม่แรง และยิ่ง late game ขึ้นมาเนี่ยเกราะไฟจะยิ่งเห็นผลน้อยลง เพราะว่าเกราะเวทของ carry มันเยอะขึ้นเลเวลขึ้นปุ๊บเกราะเวทมันจะสูงขึ้นตามครับ มันจะสูงขึ้นอัตโนมัติเลย เพราะงั้นเนี่ยเกราะไฟในช่วง late game เนี่ยมันจะเบาลง และมอทอสก็จะกลับวนสู่ loop เดิมครับ ถ้าหากเราใช้ Aegis นะ ตรงที่ว่ามอทอสไม่มี damage นะครับ เพราะงั้นเล่นตามเซนนี้ไปเลย รับรองอึดแน่นอน ถ้าใครที่ดูไฮไลท์นะครับ2ต่อ1นี่ก็ยังเอาไม่ลงเลยนะครับ <laughs> แถมฆ่าเขาได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Skill Challenger กันต่อนะครับ skill Challenger ของมอทอสนะครับที่แนะนำนะครับในการเล่นกับ Explosive Shield นะ ก็จะเป็น Flicker นะครับ คือมันดีตรงที่ว่ามันเข้า fight ออก fight ได้นะครับ และยิ่งเราใช้ Spear of Longinus เนี่ยก็ยิ่งเข้าไปปั่นลึกๆนะครับ แล้วก็ใช้ Flicker ออกมานะครับ ก็จะเป็นผลดีกับมอทอสนะ แต่ว่าในคลิปนี้นะครับ เราจะใช้ Execute นะ เพราะว่าเราจะต้องไปเทียบกับพลังแฝงรากไม้นะครับ ว่าอันไหนมันดีกว่า เพราะงั้นในคลิปนี้เนี่ยเราก็เลยเล่น Execute นะครับ ถามว่า Execute กับ Flicker ไหนดีกว่า ถ้าเล่น Exclusive นะครับ ผมแนะนำเล่น Flicker นะ แต่ Execute ก็เอามาเล่นได้ครับ แล้วแต่เกม แต่ว่าถ้าเกมไหนมี CC เยอะก็แนะนำ Flicker ดีกว่า โดยรวมผมให้คะแนนไปที่ทาง Flicker มากกว่านะ แต่ Execute ก็เล่นได้ครับ ก็เล่นสนุกดี ฆ่าได้เยอะดี <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ บอกเลยครับว่าเกมนี้เถื่อนจัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เข้าสู่เกมแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมต่อเนื่องนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ใครที่ ไม่ได้ดูมอทอสพลังแฝงร่างไม้ก็ย้อนกลับดูนะครับ อันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบกันนะ ในคลิปนี้เราจะเล่นเป็นมอทอส Exclusive Shield นะครับ เหมือนเดิม เริ่มเกมก็ซื้อรองเท้านะครับ แล้วก็ขายรองเท้าทิ้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นของ sup นะ จะได้เข้ามาเลยกลางได้ไวขึ้น การเล่นสิ่งนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถคุมพุ่มได้ก่อนทีมตรงข้ามนะครับ ง่ายๆก็สร้างความได้เปรียบเล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนนี้เช็คคุ้มแล้วนะครับ ทางนู้นเขากำลังขึ้นบนนะครับ เราก็ไปหลอยเลยนะครับ มีเดน่าคุมอยู่ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับ ตรงนั้นสู้ได้อยู่แล้ว โอ้โห แล้วดีครับ มวยโดน first blood ไปด้วยนะครับ คือบางทีเนี่ยเราคำนวณก่อนครับว่าเวลาเขาจะเข้าไปป่วน buff ฟ้าเราเนี่ย ทีมเราเนี่ยเก่งพอที่จะรับมือได้ไหมนะครับ แต่ว่าถ้าหากบางทีเจอลิกเตอร์เงี้ยเราต้องไปช่วย แต่ว่าถ้าหากเป็นแค่คู่ช้างคู่มวยอันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เราขอ buff ฟ้ามาเลยนะครับ เพราะว่ามอทอสในช่วงต้นเกมเนี่ยถ้ามาหามันได้ buff ฟ้าเนี่ยมันจะป่วนทีมเขาได้เยอะนะครับ แป๊บเดียวครับ หายไปแล้ว <laughs> 2 creep เติมลงมาครับ ได้รองเท้ามาครับ เอามังกรเลยครับ ทางนู้นเขาเพิ่งตายไปครับ ทีมเราได้เปรียบอยู่ โอเคครับได้มังกรแล้วครับตอนนี้การเงินนี่กระฉูดมาก เจอช้างครับ ไม่ต้องไปสู้มากครับตรงนี้ รอสี่ก่อน ปกติมอทอสเอ็กโคเนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้คู่กับ Execute นะแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยที่เอา Execute มานะครับ ก็เพราะว่า อยากเปรียบเทียบกับคลิปพลังแฝงรากไม้นะครับ ปกติผมใช้เป็น flicker นะ ไล่ปั่นไปเลยครับ จะเห็นได้ว่าช่วงต้นเกมเนี่ยมอทอสจะอึดมากๆเลยนะครับมันสามารถที่จะแทงทั้งช้างทั้งทอนได้อย่างสบายเลยนะ จบมังกรเล็กแล้วก็ต้องไปต่อที่ Abyssal Dragon นะครับ เจอบล็อกซี่ครับ เข้าไปครับ ulti execute ครับเรียบร้อย โดนจามหัวเข้าไปครับมันก็เป็น combo ที่ดีนะ ulti แล้วก็ execute นะครับมันทำให้เลือดเขาสักประมาณ 30% เนี่ย ตายได้แบบง่ายๆเลยนะครับใน combo ชุดเดียวนะ จามหัว execute นะครับ มันเหมาะใช้กับรับมือพวกตัวที่แบบมันตายยากๆอย่างคีร่าเงี้ยถ้าคีร่าเขามีจังหวะนิดเดียวเนี่ยเขาสามารถที่จะหนีได้ไง เขาแยกเงาออกแล้วก็หนีได้นะครับหรืออย่างมวยเนี่ยถ้าเราฆ่าเขาไม่ตายทีเดียวเนี่ยเขาก็กด ulti หนีได้อะไรประมาณนี้นะครับ มันทำให้อีกทีมเนี่ยเขาหนียากขึ้นนะครับ และทอยครับเลือดเหลือน้อยครับวิ่งเข้าไปเลยครับ ulti เข้าไปครับแล้วก็ปั่นครับเรียบร้อยครับ ไส้ขาดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวแวะไปดูบูนิดนึงครับว่าคีร่าอยู่ไหนนะ เอาคีร่าโอ้โหมาไวเหลือเกินครับ <laughs> โอ้ยเกือบแตกตรงนี้ <laughs> ได้ช้างไหม โอเคครับได้ช้างไหมครับเวลาเลือดเหลือน้อยๆอย่าไปโซนสูงนะครับอย่าเอาแบบผมนะตรงนี้นี่คือผมกล้าเดินขึ้นไปเพราะว่าเพื่อนอยู่เยอะนะครับ แต่ก็เกือบตายแล้วตะกี้ถ้าคีร่าเหล็กกว่านี้ผมตายไปแล้วนะ <laughs> ตามไล่แคลรี่นิดนึงครับตอนนี้เดินคนเดียวนะ ulti จิ้มเข้าไปครับโอ้โหแล้วกดแช่มาครับ ไล่ฟันต่อครับเอาแล้วฮาเตะครับโดนป้อมยิงเฉยเลยครับ <laughs> เรียบร้อยครับทอน ตอนแรกป้อมก็ตีคลิปอยู่ดีนะสักพักนึงไปตีแฮเตะเฉยเลยผมอยู่ใกล้กว่านี่ป้อมดันไม่ตีเฉยเลยนะ <laughs> แต่ดีเหมือนกันครับ โอ้แล้วช้างมาครับ โอ้ช้างมาคุมตรงนี้ โอ้แล้วช้างนี่กด ulti ไล่นะแต่ว่าเราแทบไม่เจ็บเลยนะครับ แต่ตรงนี้เราเคลียร์ creep เลยก็ได้นะครับแต่ว่าปกตินะถ้าหากไม่มีคนนะเราจะยื้อ creep ให้เข้าป้อมนะครับแต่นี่มีช้างคุมอยู่ถ้าผมยื้อ creep ไม่ให้เข้าป้อมเนี่ย ผมก็จะโดนช้าง skill 1ฟรีนะครับ มันก็เคลียร์เลย creep 2ตัวเอง เดี๋ยวยื้อกันตรงมังกรนิดนึงครับอยากได้มังกรได้รีเลือดแล้ว แต่ไม่เห็นมวยนะ โอเคครับมวยเดินลงมาแล้วครับ2คนนะตรงนี้ กลาง2ล่าง2ครับ หาคิร่าไม่เจอครับ แล้วมวยที่จะเข้าไฮยาเตะนะแต่หลุดระยะครับ มวย ulti ไปแล้วนะ ตอนนี้ข้างล่าง4แล้วนะครับ เตรียมตัวครับ โอ้แต่คีปไม่อำนวยเท่าไหร่ครับ คีร่าเลือดเหลือน้อยครับไปปวดเลย มานี้ มวยเมียนตีนะครับเล่นได้ครับไม่ต้องกลัว ให้เลน่าเอาบูไปครับ โอเคอ้าวเราได้บูเฉยเลย <laughs> อันนี้จะให้เลน่านะ การเงินตอนนี้ต่าง 2,600 นะครับต่างค่อนข้างเยอะนะ เดี๋ยวขึ้นไปเวทเลสเลยนะครับ แล้วมวยเดินเข้ามาครับปาเข้าไปทีครับรอนิดนึงครับรอให้มวย skill หนีก่อนนะครับแล้วเข้าไปตามอย่างนี้นะครับ execute ครับเรียบร้อยครับ จะเห็นได้ว่าเวลาผมใช้ ulti แต่ละครั้งครับมันจะใช้ตอนที่เขาใช้ skill หลบหนีนะ จะไม่ใช้ ulti เร็วเกินไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาไล่นะครับก็กด 1 2 นะครับแล้วก็รอให้เขากด skill หนีนิดนึงอย่างเช่น flicker แล้วเราค่อย ulti ตามเข้าไปนะครับมันทำให้หนีจากมอทอสค่อนข้างยากบางคนที่เจอหน้าเข้าไป 1 2 ulti เลยอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นิดนึงครับเลือดเขาเหลือน้อยครับ คีร่าครับเดี๋ยวใหญ่นิดนึงครับให้คีร่าใช้ skill 2ก่อน ให้เตะเข้าไวไปนิดนึงครับต้องรอให้คีร่าออกจากเงาก่อนเพราะว่าถ้าหากเราเข้าปุ๊บเนี่ยยังไง เขาก็ต้องใช้ร่างเงาอยู่แล้วนะครับนี่ให้เตะเข้าไวไปแล้วก็ตายเขาป้อมครับ <laughs> ให้เตะต้องใจเย็นๆนะครับ โดนป้อมยิงตาย2รอบแล้ว เดี๋ยวเรามาเลนกลางนิดนึงครับ ดักมวยแป๊บนึงตอนนี้เขาตายไป3นะเราห้าวได้นะครับ โอ้โหมวยเดินอ้อม <laughs> ถ้ามวยไม่เดินอ้อมก็น่างัดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราล่อเขานิดนึงครับ ป่วนหลังป้อมนิดนึง ตอนนี้เงินเราดำครับเราล่อเขาออกมาได้เลยครับนี่ครับเนี่ยเลือดน้อยๆน่ากินใช่ไหมเขาวิ่งตามมาครับคีร่าเข้าครับ ulti สวนไปเลยครับตรงนี้ <laughs> เรียบร้อยครับเพราะว่าทีมเขาเนี่ยเขาอยากที่จะแบบเล่น safe อยู่แล้ว เขาไม่อยากจะบวกแต่ว่าพอมันเห็นเลือดน้อยๆมันก็อยากเกิดความแบบอยาก kill อยากอะไรใช่ไหมเขาวิ่งมานะครับก็เหมือนกับล่อให้เขาไม่ได้ฟาวล์อะไรประมาณนั้นนะครับเล่นได้เฉพาะเงินนำนะถ้าเงินตามไปได้อย่างนี้ตายอย่างเดียวนะครับอันนี้เงินนำก็เล่นล่อๆได้นะครับ แล้วไฮยาเตะนี่แบบ <laughs> พี่โอบอกเลยครับบอกกูขอบ้างนะครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะล้าเพื่อนมัน พัดลมมันแรงจริง <laughs> เอาจะไปคิวนึง execute เรียบร้อยครับ <laughs> ค่าง่ายค่าได้เหลือเกินครับ <laughs> สปอนเซอร์พัดลมต้องเข้าแล้วเนี่ยกับมอทอสเนี่ย <laughs> เกมไหนที่มอทอสใช้ความสำเร็จได้เนี่ยมันจะเป็นเกมที่แบบมอทอสเก่งมากนะครับ แต่ก็ไล่ปั่นไล่อะไรเขาอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย <laughs> อุ้ยแล้วล็อกซี่จับครับโอ้โห และช้างครับกดโล่มาครับโล่หายรู้เรื่องครับเสียบเข้าไปครับเรียบร้อยครับ <laughs> ช้างบอกอะไรเนี่ย เดี๋ยวเกมนี้เราจะออก Spear of Longinus ขึ้นมานะครับ spear นี่มันดีตรงที่ว่าถ้าหากเราเข้าไปปั่นแช่เขาใช่ไหม แล้วเกาะเขาจะลดลงไปเรื่อยๆครับทำให้ทีมเราเนี่ยจ่าย damage ได้ดีขึ้น เพราะเกาะเขาจะหายไปนะครับยิ่งเราอยู่ใน fight นานเนี่ยเกาะเขาก็ยิ่งลดลงไปนะครับ เราอยู่บนพอดีก็ดันเลนบนไปเลยนะครับหลังๆผมมาใช้ลงทีรุค่อนข้างบ่อยนะ ไม่ค่อยมีเหตุผลเหมือนกัน คือมันดีใน team fight อะแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้ตัวเราบางหน่อย เพราะมอทอสเนี่ยถ้าหามันอึดอย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่น่ากลัวครับมันจะต้องมี damage ติดมาด้วยนะ ลองกินนั้นก็ช่วยเสริมในเรื่องของการลด cooldown นะครับแล้วก็เพิ่ม damage นิดหน่อย เนี่ยก็รับ damage ได้อยู่นะครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็ค่อนข้างบางนะเพราะว่าโดน3ตัว4ตัวลุมยิงเลยนะครับ เดี๋ยวต้องรีบขึ้นกันเวทนะครับขึ้นเป็นไกอาขึ้นมานะ สกอร์ดีนะครับ707ครับ รอดักนิดนึงครับตรงนี้ เดี๋ยวอีก4วิครับเรามี execute ครับ พอมี execute เนี่ยเราห้าวได้นะ รอดักนิดนึงครับ เขาเริ่มกระจายตัวนะดักเลยครับ พอวิ่งเข้ามาครับ1จิ้มเข้าไปครับแล้วตามด้วย ulti ครับยังหลบออกไปได้ครับคีราพยายามที่จะเข้าครับ แต่ว่า10คิวแตกครับไล่งัดกันต่อนิดนึงครับกด execute เข้าไปครับเลื่อนเหลือนิดนึงครับแล้วฟาดเข้าไปครับเรียบร้อยครับ2-1เลือดครึ่งหลอดครับ ปิดได้เฉยเลยครับตรงนี้ <laughs> ล็อกกินุสนี่มันก็ดีตรงนี้ครับมันดีตรงที่ว่าพัดลมเราจะแรงมันจะปั่นแบบ ล่างข้างแหลกเลยนะครับยิ่งปั่นนานๆยิ่งแรงนะ เพราะว่าพัดลมเราเป็นกายภาพนะครับแต่ว่าก่อไฟเป็นเวท แล้วนี้ใครเปลี่ยนป้อมเป็น Dark Slayer เนี่ย <laughs> ไปดูท็อกซี่นิดหนึ่งครับ ตอนแรกเคียวป้อมแตกแล้วมี Dark เอาเพได้ Dark ไปสิงป้อม <laughs> ไฮยาเตะนี่ตายเพราะป้อมเหมือนกันนะตะกี้เนี่ย เป็นคนที่ชอบตายเพราะป้อมมากเลย <laughs> เวเลสใจเย็นเพื่อน เอ้ยเวเลสอึดจังอะ เวเลส เถื่อนจัดเลย <laughs> ไปยืนหน้าป้อมครับ กีฬามาแล้วนะไม่หนีโดนนะ เอามวยจะดันผมเข้าไปครับ มาเยอะเหลือเกินครับจิ้มเข้าไปยังมี flicker นะถ้ามี flicker นี่ตายแล้วมวยน่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกาขึ้นมานะครับ จะเสริมการลด damage นะครับ กับกีฬาแล้วก็มวยนะ รวมถึงทอนด้วยนะครับเวลาทอนใช้กระสุนม่วง ยื้อตรงกลางให้นิดนึงครับได้รู้ว่ามีใครกำลังลงไปกันเลนล่างนะ เลนบนค่อนข้างฟรีครับทอนอยู่คนเดียวครับ ต่อกีบเข้านิดนึงครับเอาแล้วทอนไม่ออกไปครับอุ้ยแล้วเข้าผิดจังหวะนิดนึงครับตรงนี้ โอ้โหพลาดเลยผม ตอนแรกผมคิดว่าคีบเข้าแล้วไง ที่ไหนได้คือคีบยังไม่เข้านะครับ โอ้สงสารยีน่า ไม่รู้ช่วยยังไงยีน่ามีล้างก็ไม่รอดตะเกีย มีล้างก็ไม่รอดจริงเพื่อน ไม่รู้จะทำไง เอา เล่นมอทอสนี่ผมติดเล่นนิดนึงนะ อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับติดเป็นกวนนิดนึง <laughs> ยีน่าบอกไม่เอาร้องไห้เอาล้าง ล้างก็ไม่ช่วยเพื่อนตะกี้พูดเลย <laughs> โดนคีร่าดูไปขนาดนั้นยังไงก็ไม่รอดเพื่อน <laughs> อุ้ยอู้ละ5 คนกูจะเข้าไปเปิดแบบเฉยๆครับ โอ้โหยับเลยผม ตรงนี้ โอ้ไม่เล่นละมา จบเกมดีกว่าครับเกมนี้ ตัดภาพไปที่เกิดเลยครับ มาเกิดแล้วครับ เกมนำนี่อย่าเล่นมากนะครับ เล่นได้เต็มที่แค่ตัวเดียวพอนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเกมมันจะไหลนะครับ แล้วตรงกลางมีไฟครับ โอ้โหฆ่าไปหนึ่งแล้วครับพยาเตะตายแล้ว <laughs> ตายไปสองตายไปสามครับ โอ้โห จบเกมกันแบบไม่มีเราเลยครับ ตรงนี้ น่าเศร้าเหลือเกิน เดี๋ยวช้างอันนึงครับ น่าจะอ้าวช้างยังจะพยายามกันครับ ก็อยู่ในป้อมครับไอ้คิดว่าจะอยู่ในบ่อครับ อยากจะจัดคาบ่อซะเลย อ่ะ เรียบร้อยครับ ช้างแทงไม่ได้เลยครับ นี่คือสภาพของช้าง ซีซั่นนี้นะครับ <laughs> คือช้างมันเอามาแก้ได้แค่บางเกมครับ อย่างเกมนี้ก็ไม่รู้จะเอามาแก้ใครนะช้างเนี่ย ช้างได้หยิบพิกที่4นะครับ ในเกมเนี้ย หยิบคนที่4นะ แต่ไม่รู้เขาจะมาแก้ใครอะมาแก้เวเลสก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ โดนยับเลยครับช้างเกมนี้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ก็เป็นช่วงแรงคอน 73 ดาวนะครับ ไป 74 ดาวนะ ก็สรุปนะครับ ผมยังคิดว่ามอทอสเนี่ยมันเหมาะกับ Exclusive Shield มากกว่านะ มันเล่นง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ damage ก็ไม่ได้ทิ้งกับพลังแฝงรากไม้นะครับ ถ้าก็เกมนี้ก็ 15.1 เลยนะครับ รับ damage ไป 21% ครับ แล้วก็รับ damage ไป 36% ครับ เดี๋ยวคลิปหน้านี่ก็จะเป็น Wonder Woman นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจบลงแค่นี้แล้วกัน ขอบคุณที่ดูจนจบครับผม เจอใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม เจอใหม่ครับ
Wow.